จากมหากาพย์ฟุตบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย จากประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีของโตโยต้าคัพ สร้างสรรค์ตำนานและฮีโร่ประดับวงการลูกหนังมากมาย
นำไปก่อนโดยพงศธรเทียบทองนะครับ และเจ้าป้ามก็โมงลูกที่สองอย่างสุดสวย
โตโยต้าครับเป็นการจุดประกายฟุตบอลอาชีพที่มีการแข่งขันทั่วทั้งประเทศ แล้วเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งในแต่ละจังหวัดลงมาทำการแข่งขัน แล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วม ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของฟุตบอลอาชีพโดยแท้จริง
โตโยต้าครับเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก ทุกคนจะรอว่าจะเล่นทัวร์นาเมนต์โตโยต้าครับมันมีทั้งเรื่องของรถ มันมีทั้งคนดูไม่งั้นใครก็อยากจะเล่นบอลโตโยต้าครับ
รู้สึกว่ามันเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับทีมที่ชนะเลิศ เพราะว่าเป็นการชิงความสุดยอดของสโมสรในเมืองไทยในบ้านเรานะครับ
ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของนักฟุตบอลนะนะที่ที่ได้เล่นโตโยต้าและได้ชูถ้วยโตโยต้าครับเนี่ย
คนดูสมัยก่อนรายการนี้เยอะเยอะที่สุดตั้งแต่แข่งขันทุกๆรายการ
สำหรับฟุตบอลโตโยต้าคัพถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ที่ยิ่งใหญ่มาก บรรดานักเตะทีมชาติหรือว่านักเตะรุ่นพี่ก็ล้วนแต่เป็นสุดยอดของประเทศไทยทั้งนั้นครับ
รู้สึกดีใจนะครับได้เล่นโตโยต้าเนี่ยมองย้อนหลังมาเนี่ยมันก็มีความภาคภูมิใจที่เราได้รับรางวัลหรือเคยได้ชนะเลิศครับ
ศึกโตโยต้าคัพกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งในปี สองพันสิบ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโตโยต้าลีกคัพมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากมายจากทั่วฟ้าลูกหนังเมืองไทย และในที่สุด The Champion ก็ได้แก่สโมสรการท่าเรือไทย เอฟ ซี ที่เฉือนชนะบุรีรัมย์ พี อี เอ ถือเป็นการสร้างตำนานบทใหม่ให้กับโตโยต้าลีกคัพในปี สองพันสิบ
ฟุตบอลรายการนี้ก็ยังมีมนต์ขลังอยู่แล้วก็ ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของเราก็อยากจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้แล้วผลมันออกมาคือเราได้แชมป์มันมันล้ำค่าจนเหนือคำบรรยายครับซึ่งรายการนี้ผมเชื่อว่าทุกคนให้ความสนใจมากแล้วก็ขอบคุณทางโตโยต้าที่ทำให้มีฟุตบอลถ้วยนี้ขึ้นมาอีกก็คิดว่ามันก็คือฟุตบอลรายการที่เป็นมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลไทยด้วยครับ
เข้าสู่ปี สองพันสิบเอ็ด ศึกโตโยต้าลีกคัพยังคงเป็นฟุตบอลถ้วยอันทรงเกียรติที่หลายๆทีมล้วนมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งแห่งประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย และในที่สุดบุรีรัมย์ พี อี เอ ที่เคยผิดหวังพลาดท่าให้กับการท่าเรือไทย เอฟ ซี ในนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบ ก็กลับมาล้างแค้นได้สำเร็จด้วยขุมกำลังอันแข็งแกร่งและจากความมุ่งมั่นของจิตวิญญาณแห่งนักสู้ส่งผลให้บุรีรัมย์ พี อี เอ หรือในชื่อของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ผงาดสู่ความยิ่งใหญ่คว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพปี สองพันสิบเอ็ด ไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรีต่อหน้าแฟนบอลกว่า สองหมื่น คนในสนามศุภชลาศัย
บรรยากาศนัดชิงในปีที่ผ่านมาครับประทับใจมากจากจำนวนแฟนบอลเป็นบรรยากาศที่ชวนให้ฮึกเหิมครับทำให้บรรยากาศในการเล่นฟุตบอลดูสนุกครับหลังจากที่ได้แชมป์ครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราก็ตั้งความหวังไว้สูงมากว่าเราจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้
และในปีนี้ความยิ่งใหญ่จะกลับมาอีกครั้งในศึก Toyota League Cup สองพันสิบสอง นักเตะกว่า สองพัน ชีวิตจาก หนึ่งร้อยห้า สโมสร ทีมใดจะพิชิตถ้วยอันทรงเกียรติกับเงินรางวัล ห้า ล้านบาท และใครจะได้เป็นฮีโร่คนใหม่ของศึกโตโยต้าลีกคัพเพื่อสืบสานตำนานแห่งรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยม มาร่วมเชียร์ให้สุดหัวใจ รวมพลังศรัทธาให้เป็นหนึ่ง ประกาศก้องให้โลกรู้ถึงสปิริตแห่งแฟนลูกหนังไทย Spirit of Champ ในศึกโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบสอง